แหมวลีนี้ใส่สบงและทรงพลัง ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ
โอ้โห คูณ2ด้วยอ่ะฮะพี่ทิน
<laughs> เพราะว่ามีทั้งสบงบ้านสบงป่าเหรอหรือยังไงต้องแบ่งแยกงี้ใช่ไหม
เป็นแบบนั้นปกติถ้าเกิดเราเห็นนะถ้าเกิดเราพูดว่าแบบเป็นสองฝักสองฝ่ายเอาอาจจะเป็นแบบไม่ถูกกันสองฝั่ง
อ่า
นักเรียนสองสถาบันตีกันงานนี้เป็นพระวัดบ้านกับพระวัดป่าใส่สบงแล้วทรงตีกันเขาบอกว่าสาเหตุคือถูกท้าทายระหว่างเดินบิณฑบาตค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
อ่า ครับ อ่า
นี่เอายังไงล่ะคุณผู้ชมในคลิปนะพระวัดบ้านชื่อว่าพระอาจารย์แดงพระอาจารย์แดงท่านกำลังเถียงกับพระวัดป่าชื่อว่าครูบาแขก
ยังไงเนี่ย
อยู่ในสำนักสงฆ์แล้วมีญาติโยมตะโกนห้ามค่ะบอกโอ๊ยพอพอแล้วก็แย
พอแล้วพอแล้ว
กกันออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้น 18 มกราคมในสำนักสงฆ์ที่ตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับก็ไปพบกับพระอาจารย์แดงนี่แหละครับที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำร้ายครูบาแขกเนี่ยฮะ อ้างว่าสาเหตุเกิดจากพระลูกวัดของตนเองออกบิณฑบาตแต่ถูกครูบาแขก ตีท้าตีท้าต่อยนี่นะครับและชอบนำสิ่งของมาใส่ที่บาตรของพระลูกวัดแล้วไปพูดกับชาวบ้านว่าพระลูกวัดของตนน่ะ ชอบไปขอข้าวขอขนมเขา เอาของไปใส่บาตรเขาแล้วไปบอกคนอื่นว่า ชอบไปขอน้ำขอข้าวขอขนมเขากระทั่งวันเกิดเหตุตัดสินใจขับรถไปยังวัดของครูบาแขกเพื่อไปพูดคุยแล้วครับเนื่องจากว่าพระลูกวัดเนี่ย ป่วยจิตเวช แต่ขณะที่กำลังจะกลับปรากฏว่าญาติโยมและครูบาแขกได้พูดขึ้นว่า พระลูกวัดหายหัวไปไหนทำไมถึงไม่ออกมาพูดกันให้มันรู้เรื่อง ทำให้พระลูกวัดของตน เข้าไปจะทำร้าย ครูบาแขกแต่ก็ถูกเตะออกมาก่อนนะครับตนจึงจับขาครูบาแขกเอาไว้ ทำให้ครูบาแขกนั้นล้มลงไป ยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นฝ่ายลงมือก่อนอันนี้พระอาจารย์แดงท่านพูดอย่างนี้นะครับ ด้านญาติโยมนะจะเป็นโยมอุปถัมภ์ของพระอาจารย์แดงก็ต่างบอกว่าพระอาจารย์แดงเนี่ยอยู่ที่วัดนี้มา30 ปีแล้วไม่เคยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียแถมยังเป็นพระนักพัฒนาไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมส่วนทางด้านครูบาแขกนะคะท่านก็ไม่ประสงค์ออกสื่อบอกแค่ว่าอาตมาปลงอโหสิให้พระอาจารย์แดงแล้วก็พระลูกวัดแล้วไม่ติดใจ ไม่ขอมีเวรมีกรรมต่อกันรวมถึงอาตมายกกรรมไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนพระอาจารย์แดงจากนี้จะคิดยังไงก็แล้วแต่เลยแต่อาการบาดเจ็บภายนอกเนี่ยไม่นานเดี๋ยวมันก็หายท่านก็เหมือนว่าเรื่องจิตใจอ่ะก็แล้วแต่นะแต่ว่าตัวอาตมาเองเนี่ยยกกรรมไปเรียบร้อยแล้วฝั่งญาติโยมอุปถัมภ์ของครูบาแขกเล่าเหตุการณ์แบบนี้ ไม่แน่ใจเลยว่านี่คือเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เหมือนอยู่คนละมุม บอกตอนนั้นเนี่ยกำลังเตรียมถวายภัตตาหาร พระอาจารย์แดงและพระลูกวัดเนี่ยก็เดินปรี่เข้ามา ชี้หน้าครูบาแขกเลยบอก มีเรื่องต้องคุยกัน แล้วก็บอกว่าครูบาแขกเนี่ย
ยังไง
ไปท้าทายพระลูกวัด ฝั่งครูบาแขกก็ปฏิเสธ กลายเป็นคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วหลังจากนั้นพระลูกวัดของพระอาจารย์แดง ถือไม้กวาดมา
อืม
ฟาดไปที่แขนครูบาแขกเลย
โอ้
ญาติโยมบอกว่าครูบาแขกเนี่ยท่านเจ็บเลยนะ เย็บไปหลายเข็ม ตอนนั้นด้วยความตกใจชาวบ้านก็ตะโกนห้ามกันใหญ่ แต่พระอาจารย์แดงกลายเป็นว่าไปผสมโรง ไปรุมทำร้ายครูบาแขกด้วย
ฮะ
ชาวบ้านเลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลย
น่ะ อันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เลย แล้วชาวบ้านบอกว่า ยืนยันนะครูบาแขกเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องพระลูกวัดของพระอาจารย์แดงก่อนเลย ฟังมุมนี้บ้างค่ะ
ถือไม้กวาดมาเลย
อืม
ไม้กวาดมาก็ยกขึ้นเลย
ไอ้
ก็คือวิ่งมาใช้ไม้กวาดฟาดเลย
มาฟาดเลย
กันเลยเนาะ
แล้วก็
ก็เลยยกบาตรสู้กัน
พระอาจารย์ในทำแบบพระอันแขกทำแบบนี้ เอาบังไม่ให้อันมันโดนหัวเท่าโดนหัวแตกแน่นอน
คำว่าที่พระอาจารย์แดงแกพูดว่า วัดนั้นวัดนี้เนี่ยแต่พวกโยมแม่ไม่เคยคิดว่าวัดป่าวัดบ้านไม่เคยคิดพระอาจารย์แดงแกก็เป็นพระลูกวัดนับถือทุกท่าน นับถือทุกองค์บ้านนี้นะ
ตามงานต่อไป
แต่ท่านมาทำแบบนี้เนี่ยคือหมดความศรัทธาเข้าใจไหมลูก
ครับ
อ้าวตกลงยังไงอะ
คุณผู้ชม
ไปฝั่งไหนดีอะคุณ
นั่นน่ะสิ แล้วพอเป็นแบบนี้แล้วนะ ต้องตามกันต่อนะคะ เพราะว่าเจ้าคณะอำเภอฝ่ายมหานิกาย
ยังไง
และเจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์มีการตั้งกรรมการตรวจสอบ มีมติให้พระอาจารย์แดงพ้นสภาพให้ออกจากวัด ส่วนทางพระวัดป่าครูบาแขกอยู่ระหว่างสอบอธิกรณ์เพิ่มเติมในภายหลัง พระอาจารย์แดงบอกไม่เป็นไร ไม่ได้ยึดติด เมื่อมีมติให้ออกจากวัดท่านบอกก็ยินดี ทีนี้ส่วนครูบาแขกอยู่ระหว่างสอบอธิกรณ์ก็หมายถึงว่า
แปลว่าอะไรฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว สงฆ์ก็จะต้องดำเนินการต้องจัดทำให้ดีให้มันถูกต้อง
ท่านหนึ่งโดนให้ออก
ก็ พ้นสภาพไป
เพราะว่าออกจากวัดอีกท่านหนึ่งคือรอสอบ ให้ดีให้ถูกต้องเพิ่มเติมอีก
เพิ่มเติมอีก ค่ะ
ก็แสดงว่ายังไม่มี มติสุดท้ายว่าสรุปแล้วเนี่ยครูบาแขก
ครูบาแขก
ท่านจะโดนยังไงหรือไม่แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับมันก็ทำให้ภาพของ
ค่ะ
วงการสงฆ์ออกมาไม่งาม เพราะจริงๆมันต้องนิ่ง
ค่ะ
ใจต้องสงบ
ค่ะ
นะฮะไม่รู้แหละใครจะเริ่มหรือไม่เริ่มก่อนนะฮะ ใช่ไหมฮะ เราเข้าไปในวัดเพื่อขอความสงบ
ค่ะ
เราเข้าไปในวัดเพื่อให้จิตใจนิ่ง ไม่ใช่เข้าไปในวัดไปดูมวย หรือเขาตีกัน
ตีกัน อย่างนั้นไปสนามมวยไง
พรุ่งนี้แหละฮะ
เราไม่ได้เข้าวัดอะไรอย่างนั้น
วัน 170 ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอล
ใช่ แหมอินอยู่นะ
วัดไม่ใช่สถานที่แบบนี้
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ